หลังจากที่พระเอกนะครับแกล้งว่าออกจากปราสาทพลังแห่งนี้ไปแล้วในที่สุดเจ้าชายแห่งพลังนั้นเขาก็ได้เผยไตของตัวเองออกมานะครับคิดที่จะรายงานเรื่องของลู่โจและสถานที่ตัดไปที่พระเอกของเราจะไปให้กับเจ้าสำนักยู่เฉิงไห่ทราบบัดนี้นั้นพระเอกของเราก็รู้ทันนะครับพร้อมกับเดินออกมาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปลู่โจมองไปที่ดวงอาทิตย์นะครับท่ามกลางความอบอุ่นของแสงอาทิตย์นี้ตัวของเขาได้เหยียดแขนออกมานะครับ ก่อนที่จะเดินไปยังลานบ้านฉินจานและคนอื่นๆนะครับต่างก็เบิกตากว้างด้วยความหวาดกลัวในตอนนี้พวกเขานะครับได้แต่ยืนนิ่งแข็งจนไม่กล้าเคลื่อนไหวแค่หายใจนะครับยังไม่กล้าหายใจแรงเลยฉินจานไม่สามารถควบคุมตัวเองให้หยุดสั่นได้ลู่โจยังคงมีท่าทีที่ไม่แยแสใบหน้าของเขาไม่มีวี่แววของความโกรธสีหน้าเรียบเฉยนะครับ เพราะสีหน้าที่เรียบเฉยนี้แหละครับบอกได้เลยว่ามันทำให้ยิ่งน่ากลัวความเรียบเฉยนี้น่ากลัวยิ่งกว่าคนที่โกรธเสียอีกนี่ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่ไม่อาจให้อภัยได้นะครับฉินจานได้เสียใจไปแล้วเฮ้อเนี่ยมันคิดอะไรวะคือมึงจะ <coughs> หักหลังใครหรือจะเล่นตุกติกกับใครก็ได้นะครับในโลกแต่ถ้าอยู่ในจักรวาล พ่อบ้านราชาปีศาจจัวฟานเนี่ยโทษทีครับถ้าอยู่ในจักรวาลของลูกศิษย์ของผมคือเรายอดวายร้ายเนี่ย ไม่ควรหักหลังนะครับปรมาจารย์จอมหมาวายร้ายอย่างจีเตียนเต้านี่สงสัยมันคงจะไม่รักชีวิตแล้วนะครับเพื่อนๆหยวนเอ๋อนะครับ ได้เดินตามหลังของลู่โจนางยังคงหัวเราะคิกคักนะครับก่อนจะพูดออกมาท่านอาจารย์ศิษย์จะนวดหนังให้ท่านทุกวันเองแม่หยวนเอ๋อของเรานะครับยังคงมีเสน่ห์และก็น่ารัก แจกความสดใสได้ทุกวันเนาะชอบตอนที่นางหัวเราะคิกคักนี่แหละครับลู่โจรูปเขานะครับอย่างพึงพอใจสาวน้อยคนนี้อย่างน้อยๆก็มีคุณค่าพอที่จะสั่งสอนเป็นศิษย์ สาวน้อยคนนี้เติบโตไปในทางที่ดีแล้วสินะพุฟฉินจานไม่สามารถทำอะไรต่อไปนะครับนอกจากต้องคุกเข่าบัดนี้เขาเลือกที่จะคุกเข่าออกมาชินโจและชินโจนะครับและชินรูปิงนั้นที่เพิ่งมาต่างก็ตกตะลึงพวกเขานั้นไม่รู้สาเหตุนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ถึงแบบนั้น ทั้งสองเองก็เลือกที่จะคุกเข่าลงตามบนพื้นด้วยเช่นกันบรรยากาศในลานบ้านเปลี่ยนไปแล้วมันเป็นบรรยากาศอันตึงเครียดลู่โจเป็นผู้ทำลายความสงบเงียบนี้เฮ้อเจ้าจะรายงานเรื่องนี้ให้กับใครกัน ข้าน้อยมิกล้าฉินจานตอบกลับก่อนจะโค้งคำนับเรื่องนี้เกี่ยวพันกับชีวิตของตัวเขาและญาติพี่น้องทั้งหมด <coughs> เมื่อได้ยินแบบนั้นลู่โจก็ได้พูดอีกครั้งเจ้าศิษย์ทรยศของข้ายู่เฉิงไห่เสนออะไรให้กับเจ้าก่อนที่ลู่โจจะเปิดเผยตัวเองนะครับก่อนหน้านี้ลู่โจคาดคิดเอาไว้แล้วว่าฉินจานนั้นอาจจะมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับยู่ฉางหลงแต่ท้ายสุดแล้วนะครับเขากลับไม่คิดเลยว่าแท้ที่จริงจินชานผู้นี้นั้นกลับมีความเกี่ยวข้องกับยู่เฉิงไห่แทน ชินชานนะครับได้แต่ร้องโอดโอยนะครับเขานั้นครวญครางจากนั้นพูดขึ้นท่านผู้อาวุโสได้โปรดให้ความยุติธรรมกับข้าด้วยพวกเราเป็นเพียงแค่สหายกันเท่านั้น สหายงั้นเหรอ ข้าไม่เคยคิดที่จะเป็นศัตรูกับจินถิงซานสักครั้งเลยถ้าหากคำพูดของข้ามีคำโกหกแม้แต่คำเดียวข้าขอตายอย่างเวทนาขอให้ฟ้าดินลงโทษชินจานนะครับเจ้าชายแห่งพลังพูดออกมาอย่างจริงจังลู่โจส่ายหัวเฮ้ออยู่เฉิงไห่สั่งให้เจ้าทำอะไรกัน ข้ามีหน้าที่แค่ส่งข่าวของเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์และในพระราชสำนักให้เขาเท่านั้นข้าได้ติดหนี้บุญคุณท่าน ท่านผู้อาวุโสข้าไม่เคยคิดเตียทรยศต่อท่านและจินถิงซานแน่จินจานได้พูดออกมาก่อนจะโค้งคำนับอย่างสุดซึ้ง การที่เจ้าช่วยศิษย์ทรยศนั่น เจ้าได้รับค่าตอบแทนเป็นอะไรกัน ในหัวของชินจานนะครับว่างเปล่าไม่ว่าจะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง มันก็ไม่มีทางกลับมาเป็นฝ่ายถูกได้เพราะแบบนั้นชินจานจึงไม่กล้าลุกขึ้น พ่อบ้านเก่าแก่ของจินจานอย่างหงฟู่นะครับได้รวบรวมความกล้าทั้งหมดก่อนจะพูดขึ้นข้าน้อยจะเป็นผู้พูดเรื่องทั้งหมดเองให้ข้าน้อยได้ชดใช้มันด้วยชีวิตเถอะ ข้าจะชดเชยกับสิ่งที่ได้พูดออกไปเองพ่อบ้านคนนี้นะครับแตกต่างจากพ่อบ้านธรรมดาสามัญทั่วไปตั้งแต่วินาทีแรกที่ลู่โจมาถึงคฤหาสน์หงฟู่นั้นคอยดูแลเขาอย่างดีนะครับและพระเอกสังเกตเห็นว่าเขานั้นเป็นคนที่มีไหวพริบพ่อบ้านคนนี้ทั้งฉลาดและสามารถอ่านสถานการณ์ได้ดีเยี่ยมดังนั้นลู่โจค่อนข้างที่จะประทับใจพ่อบ้านคนนี้เป็นพิเศษตอบมาซะลู่โจกล่าวพ่อบ้านได้รวบรวมความกล้าก่อนจะพูดขึ้น ท่านเจ้าสำนักยู่เฉิงเหยไม่รู้มาก่อนว่าท่านนั้นจะมาที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ถ้าหากนายท่านของข้านั้นต้องการจะเปิดเผยข้อมูลเรื่องนี้จริงๆเขาคงไม่รอจนถึงวันนี้แน่เป็นความจริงที่นายท่านของข้านั้นคิดจะติดต่อกับเจ้าสำนักยู่แต่ถึงแบบนั้นนายท่านของข้าก็ไม่กล้าจะบอกอะไรกับเจ้าสำนักยู่เพื่อให้จินติงซานนั้นต้องมีภัยแน่ภาพของท่านผู้อาวุโสอยู่ในคฤหาสน์นั้นคอยย้ำเตือนข้าเป็นอย่างดีข้าจ้องมองดูภาพวาดนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนข้านั้นบางครั้งเก็บมันไปฝันสิ่งที่ได้ฟังนะครับมันดูน่าอึดอัดยังไงซะลู่โจก็เป็นผู้ชายการที่มีใครคนหนึ่งคนใดนะครับมามองรูปเขาทุกวันแล้วเก็บภาพไปฝันเนี่ยลู่โจรู้สึกขนลุกนะครับแทนที่จะภูมิใจมากกว่าหงผู้ได้ส่งสัญญาณให้คนรับใช้อยู่ข้างๆนะครับพวกเขานั้นเข้าไปในห้องโถงของคฤหาสน์ก่อนที่จะหยิบภาพวาดในมือออกมามันคือภาพของลู่โจนั่นเองแม้ว่ามันจะดูเหมือนนะครับแต่ถึงตอนนี้มันก็เต็มไปด้วย รอยเหี่ยวย่น หยวนเอ๋อได้รับภาพวาดนะครับนางจ้องไปที่ภาพวาดก่อนจะยิ้มเอ๊ะท่านอาจารย์ภาพวาดนี้ดูไม่เหมือนกับท่านเลยท่านในตอนนี้นะปึ้งปังดูดีกว่าเยอะลู่โจนะครับ มองไปที่คำโปรยที่อยู่ด้านล่างภาพท่านอาจารย์ที่เคารพจีเทียนเต้าที่ด้านล่างมีบทกวีเขียนต่อว่า ลู่โจไม่อยากเสียเวลาอ่านนะครับ ตัวเขาโบกแขนเพื่อส่งพลังไปยังภาพวาด พิง ภาพเหมือนได้ถูกทำลายจนเหลือแต่ผุยผง เจ้าศิษย์ทรยศคนนี้ข้าเรียกข้าว่าอาจารย์ที่เคารพอย่างนั้นเหรอ ผู้เกิดมาเพื่อเป็นศัตรูของผืนฟ้า ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยท่านผู้อาวุโส ชินจานและหงฟู่ต่างก็คำนับลู่โจ ทั้งสองไม่กล้าเคลื่อนไหว หน้าผากของพวกเขานะครับกระแทกกับพื้นอย่างพร้อมเพรียงกัน หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ลู่โจโมโหนะครับ ภายใต้สีหน้าที่ไร้อารมณ์ ชินจานและหงฟู่นั้นรู้ได้ทันทีว่าผู้อาวุโสคนนี้กำลังโกรธ บทกวีของยู่เฉิงไห่นั้นนะครับ มันมีความหมายสุดแสนจะลึกซึ้ง ตัวเขารู้ดีว่ายู่เฉิงไห่นั้นคิดจะครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายใต้ฟ้าและดิน แน่นอนครับ ถ้าเขาทำแบบนั้นจริง จะเป็นไปได้ยังไงกันที่ยู่เฉิงไห่นั้นไม่คิดจะโค่นล้มหรือว่าคิดที่จะอยากได้สมบัติจากจินถิงซานล่ะ เมื่อได้ฟังสิ่งที่หงผู้พูดนะครับ ลู่โจก็คิดว่ามันมีส่วนถูก ถ้าหากชินชานนะครับต้องการที่จะขายข่าวเขาจริงๆ เขาคงบอกยู่เฉิงไห่ไปนานแล้ว คงไม่รอให้ตัวของเขาจากไปเช่นนี้ เหตุผลที่ข้าต้องแจ้งข่าวท่านผู้อาวุโสในตอนที่ท่านจากไปเพราะว่าเจ้าสำนักยู่นั้นเคยพูดอะไรบางอย่างกับข้า หงผู้ได้พูดเสริม เจ้านั้นพูดว่าอะไร ข้าน้อยมิกล้า ลู่โจไม่ได้ตอบกลับนะครับ เขาจ้องมองไปด้วยสายตา ศิษย์คนนี้สมแล้วที่เป็นศิษย์ ลู่โจนะครับจ้องมองไปและแล้วเขาก็ได้คิดในใจ ศิษย์คนนี้สมแล้วที่เป็นศิษย์คนโต ไอ้หมอนี่มันรู้วิธีกำจัดจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามเอาไว้ได้ แต่ถึงแบบนั้นไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะปิดบังอะไรจากข้าได้หรอกนะ ไอ้ศิษย์ทรยศ ชินจานได้พูดออกมาอย่างรีบร้อน ท่านเจ้าสำนักยู่ได้สั่งเอาไว้อย่างแรก เขาอยากที่จะให้ท่านผู้อาวุโสใช้เวลาที่เหลืออาศัยอยู่ในจินถิงซานอย่างสงบขอรับ แล้วอีกอย่างล่ะ ลู่โจพูดขึ้น ส่วนคำสั่งที่สองท่านเจ้าสำนักยู่เชิงไห่ได้หวังเอาไว้ว่าท่านจะไม่ถือสากับเรื่องราวที่ผ่านมา ความเกลียดชังที่มีจะทำให้ท่านนั้นทุกข์ร้อนและทำให้อายุไขนั้นหมดไวเปล่าๆ ชินจานได้พูดเสริมอีกครั้ง นั่นคือสิ่งที่เขาพูดจริงๆ หยวนเอ๋อรู้สึกงุนงง เห เขาหมายความว่าอะไรกัน ในความจริงนะครับ ทั้งสองไม่เข้าใจคำสั่งทั้งสองของยู่เฉิงไห่ แต่ถึงแบบนั้นลู่โจที่มีข้อมูลมากมายตัวเขาเข้าใจคำสั่งความหมายนี้ดี ความหมายแรกนั่นก็คือยู่เฉิงไห่นั้นได้รู้แล้วว่าลู่โจมีความทรงจำที่ขาดหายไป ส่วนความหมายอย่างที่สอง การออกจากจินติงซานของเขานั้น มันเป็นการสื่อบางสิ่งบางอย่างนะครับ ยู่เฉิงไห่มีเหตุผลของตัวเองในการออกจากจินติงซาน หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งลู่โจก็พูดออกมาบอกศิษย์ทรยศคนนั้นให้มาที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ซะ เมื่อได้ยินนะครับเหงื่อของเขาแตก ชินชานนั้นได้พูดขึ้น ท่านผู้อาวุโส แม้แต่ศิษย์คนที่7ของท่านยังไม่สามารถหาเจ้าสำนักดูได้เลย และเพราะแบบนั้นคนธรรมดาอย่างข้านั้นจะนำพาเขามาได้ยังไงกัน ทำไมถึงเป็นแบบนั้นกันหยวนเอ๋อรู้สึกสงสัยอย่างมากขึ้น ข้าก็ไม่อาจที่จะทราบได้ องค์ผู้ดูบรรยากาศรอบตัวนะครับเขาก็ได้พูดขึ้น ได้โปรดไว้ชีวิตนายท่านของข้าด้วยเถอะท่านผู้อาวุโสจีเสียงขององค์ผู้ได้ดังไปทั่วทั้งคฤหาสน์ลู่โจได้พูดขึ้นเฮ้อข้าน่ะไม่ใช่คนที่ไม่มีเหตุผลในเมื่อเจ้ากล้าขอ ในเมื่อเจ้ากล้าขอข้าเองก็กล้าที่จะไว้ชีวิตชินชานให้ ขอบคุณมากท่านผู้อาวุโสชินจานโค้งคำนับอย่างสุดซึ้งนะครับติงได้รับการสวามิภักดิ์15 คนได้รับแต้มบุญ200 แต้มแม้ว่าจะได้รับการแจ้งเตือนจากระบบนะครับแต่ลู่โจก็ไม่ได้ดีใจแต่ลู่โจยังพูดไม่จบนะครับลู่โจได้เปลี่ยนน้ำเสียงของเขารอบนี้ดูเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าเจ้านั้นจะต้องไปอยู่ที่จินถิงซานชั่วคราวฮะ ทุกคนต่างก็ตกตะลึงนะครับไม่เข้าใจความหมายเนื่องจากชินชานได้ติดต่อกับยู่เฉิงไห่เป็นธรรมดาที่เขาต้องรู้จักยู่เฉิงไห่แน่นอนครับลู่โจไม่มีวันปล่อยให้แหล่งข้อมูลชั้นดีหลุดรอดไปแน่ชินชานรู้ความคิดของลู่โจนะครับเขาดูเหมือนจะเข้าใจตัวเขารีบโค้งคำนับก่อนจะพูดออกมา รับทราบข้าน้อยยินดีที่จะรับใช้ท่านข้าจะบอกข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับท่านเจ้าสำนักยู่เฉิงไห่ให้กับท่านเองในตอนนี้ผู้ฝึกยุทธหลายสิบคนบินมาจากท้องฟ้าตามกฎหมายที่มีนะครับการบินในท้องฟ้าของเมืองหลวง ถือเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย แต่มีสักกี่คนนะครับมันจะมีแต่ผู้ที่ได้รับอนุญาตพิเศษหรือเป็นองครักษ์ประจำเมืองเท่านั้นที่จะโบยบินได้ตาม ใจต้องการการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของเราผู้ฝึกยุทธทำให้บัดนี้นั้นทุกคนหันไปมองหยวนเอ๋อค่ะท่านอาจารย์พาเขาไปซะ หยวนเอ๋อตัวน้อยนะครับไม่รอช้าบัดนี้นั้น นางก็มาถึงตัวของในส่วนของชินจานเป็นที่เรียบร้อยนะครับและถูกพลังโอบล้อมเอาไว้ชินจานที่มีพลังวยุทธอยู่ขั้นเสริญถึงเท่านั้นดังนั้นหยวนเอ๋อจะสามารถจับตัวของชินจานได้อย่างง่ายดายท่านอาจารย์ข้าควรไล่ตามเจ้าพวกนั้นไปไหมหยวนเอ๋อได้ถามออกมาอย่างตื่นเต้นนะครับเมื่อเห็นผู้ฝึกยุทธหลายคนก่อนหน้านี้นางมีท่าทีตื่นเต้นมากขึ้น ที่นี่คือเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์มันมีเหล่ายอดฝีมือจำนวนมากนะครับที่อยู่รวมกันเมืองแห่งนี้มีทหารองครักษ์นะครับและในหมู่ขององครักษ์นั้นจำชื่อนี้ไว้ดีนะครับมันก็คือ10สุดยอดหัวกะทิที่เป็นแนวหน้าของการป้องกันนั่นคือเหล่าทหารองครักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับขุมกำลังหนึ่งของราชอาณาจักรแห่งนี้นั่นเองแนวการป้องกันนี้นะครับได้รับการฝึกฝนมากว่าหลายสิบปีลู่โจได้พูดออกมาและจ้องไปที่พ่อบ้านเท่านะครับเตรียมรถม้าให้ข้าซะเร็วเข้าเร็วเข้าเตรียมรถม้าเดี๋ยวนี้องค์ผู้เข้าใจความหมายนะครับและรีบหันไปสั่งคนรับใช้ให้รีบเตรียมรถม้าภาพของผู้ฝึกยุทธที่กำลังปรากฏตัวมันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดกับพ่อบ้านคนนี้จริงๆเหล่าคนรับใช้ต่างก็รีบเตรียมรถม้าในทันทีนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าลู่โจของเรากำลังจะออกเดินทางแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ก็ได้เตรียมรถม้าเสร็จและแล้วพระเอกของเรารวมไปถึงคนอื่นๆ ก็ได้ขึ้นรถม้าและบินขึ้นมาในทันทีหยวนเอ๋อรู้สึกงุนงงนะครับ พูดขึ้นท่านอาจารย์ทำไมเราไม่ใช้สัตว์ขี่หรือบินไปเจ้าคะ พระเอกของเรานั้นก็ได้พูดขึ้น ฉินจานนะครับ เป็นคนที่อาสาที่จะตอบคำถามนี้เขาได้พูดขึ้น ที่นี่คือเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ยังไงล่ะสาวน้อย ไม่ว่ายังไงท่านผู้อาวุโสคงไม่อยากเป็นจุดสนใจให้กับใคร เพราะแบบนั้นการใช้รถม้าธรรมดาแบบนี้นั้น ออกจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์เป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้ว แล้วก็เมืองแห่งนี้นะเต็มไปด้วยรถม้า เพราะเช่นนั้นไม่มีใครสงสัยแน่หยวนเอ๋อตัวน้อยพยักหน้านะครับ ราวกับเข้าใจในสิ่งที่ฉินจานพูดทั้งหมด หลังจากนั้นไม่นานรถม้าก็ได้ชะลอตัวลงก่อนที่จะหยุดที่ด้านนอกเมืองข้าคิดว่าตอนนี้ผู้ฝึกยุทธไปรวมกันที่สุสานแห่งดาบแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นเท่ากับว่าทางสะดวกโชคดีของพวกเราจริงๆ ฉินจานได้พูดขึ้น หยวนเอ๋อก็ได้ถามออกมาอย่างสงสัย ทำไมคนคนนี้ถึงทำตัวเหมือนกับคนฝั่งเรามากขึ้นมากขึ้นกันล่ะ สุสานแห่งดาบอยู่ที่ไหนกันนะ หยวนเอ๋อได้ตั้งคำถาม อยู่ห่างจากเมืองจักรวรรดิ ไปทางทิศตอนเหนือ 30 ไมล์ ที่นั่น มันเป็นห้องใต้ดินที่สลับซับซ้อนเป็นอย่างมาก ชินชานได้ตอบขึ้น ลู่โจมองไปที่สุสานแห่งดาบนะครับ ทิศที่ สถานที่แห่งนั้นตั้งอยู่ ตัวเขาเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าสุสานแห่งดาบดี ด้วยความจำที่มีกว่าพันปีของจีเทียนเต้านะครับ เพราะฉะนั้น ไม่มีทางเลยที่เขาไม่รู้พื้นฐานเกี่ยวกับข้อมูลเรื่องนี้ ฉินจานเห็นลู่โจยังคงเงียบเขาก็ได้พูดขึ้น ผู้อาวุโส จดหมายที่ท่านพูดถึง เขาหยุดพูดไปชั่วหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นตัวเขาก็ตระหนักได้ว่าตัวเองไม่ควรพูดเรื่องนี้ หากพูดไป คนที่ยืนอยู่ตรงหน้านี่คือปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายนะเว้ย อย่างไรก็ตามนะครับ พระเอกได้พูดขึ้น พูดต่อซะ ศิษย์ของท่านนั้นช่างดื้อรั้น เขาต้องการสร้างปัญหาให้กับท่านสินะครับ ฉินจานนะครับ อ่านเนื้อหาที่ถูกเขียนเอาไว้ ในจดหมาย มันเป็นจดหมายที่ถูกเปิดอ่านในคฤหาสน์ที่เพิ่งจากมา ลู่โจตอบกลับ เจ้าน่าจะรู้ดีกว่าข้านะ ทุกๆคนรู้ดีนะครับว่าศิษย์ทรยศจากจินถิงซานนั้นไม่มีทางเลยที่ฉินจานนั้นจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับจินถิงซาน คำพูดของลู่โจนั้นเป็นการจี้ใจดำฉินจานนั่นเอง ฉินจานรู้ดีว่ายู่เฉิงไห่นั้นเป็นศิษย์ทรยศ แต่ถึงแบบนั้นเขายังคงเลือกทำ